ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับดูแลสุขภาพ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี สนใจสั่งซื้อโทรไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า
สวัสดีครับ ผมทอมอิสรานะครับผมเนื่องด้วยประเทศไทยตอนนี้นะครับเรากำลังเผชิญหน้ากับไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ ซึ่งเป็นไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับเลยอยากจะชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันรณรงค์งดการเดินทางไปต่างจังหวัด และพื้นที่สุ่มเสี่ยงทั้งหมดนะครับผมเพื่อเป็นการลดการแพร่เชื้อนี้นะครับผมยังไงตอนนี้เราก็สามารถส่งต่อความรัก ส่งต่อความคิดถึงนะครับไปยังคนที่เรารักได้ด้วยการโทรหาหรืออาจจะ ไลน์ Call FaceTime ต่างๆนะครับผม และเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับผมอยู่บ้านงดเดินทางไปต่างจังหวัด สู้โควิดไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับ ผมบอลเชิญยิ้มนะครับผมก็ช่วงวิกฤตโควิดนะฮะในทีนี้นะครับ คือจริงๆเราไม่อยากให้กลับต่างจังหวัดเนาะเพื่อลดความเสี่ยงไม่อยากให้พาเชื้อกลับไปด้วยนะครับ เพื่อคนที่เรารักนะครับผม หรือว่าถ้าคุณ อยู่บ้าน ถ้าคิดถึงคนที่คุณรักช่องทางโซเชียลหลาย ๆ ช่องทางหรือวิดีโอคอลหากันก็ได้นะครับ ในช่วงนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายนะครับผม หรือว่าคุณอยู่บ้านไม่มีอะไรทำออกกำลังกายดูทีวีทำอาหารทำอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่กับบ้านมีความสุขอยู่กับพื้นที่ของคุณ เพื่อลดความสุ่มเสี่ยงนะครับ อย่าลืมครับอยู่บ้านงดเดินทางต่างจังหวัดสู้โควิด เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ อ่ะผมถูกก่อน
สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะรณรงค์ให้ความร่วมมือนะคะในการอยู่บ้านค่ะ ถ้ามีความจำเป็นจะต้องออกไปทำธุระข้างนอกแล้วก็รีบไปรีบกลับกัน ส่วนต่างจังหวัดในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องขอให้เราอยู่บ้านกันก่อนเนาะถ้าเกิดคิดถึงกันจะต้องติดต่อสื่อสารกันนะคะเราก็มีช่องทางโซเชียลมากมายนะคะ อยู่บ้านเนี่ยจริงๆก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดบ้านเก็บบ้านออกกำลังกายนะคะ หรือว่าจะทำอาหารก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละครอบครัวนะคะ ก็อดทนรอนิดเดียวค่ะ เราช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วเราจะผ่านมันไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ
สวัสดีครับผมกบแท็กซี่ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับตอนนี้ทุกคนคงทราบดีแล้วครับว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นเป็นไปในวงกว้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราช่วยกันได้ครับสามคำที่เราปฏิบัติแล้วสามารถช่วยให้การแพร่ระบาดของโรคนี้ลดน้อยลง แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสามคำครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับสู้ๆครับ
สวัสดีครับ ผมอีทฟลายนะครับ สถานการณ์ที่เราเจออยู่ก็เป็นเรื่องที่หนักหนานะครับ ทุกคนก็ทราบกันดีนะครับ เราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ ก็ขอความร่วมมือนะครับ ช่วยกันนะครับ ในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นจริง ๆ ก็ขอให้เก็บตัวอยู่กับบ้านนะครับ พบเจอผู้คนให้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าจำเป็นที่ต้องพบเจอผู้คนก็ขอเว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตรนะครับ ไม่ว่าการใช้ชีวิตประจำวันไปเจอผู้คนที่อยู่กันมากมายก็ดี ขอให้เราช่วยกัน save ตัวเองนะครับ เพื่อเว้นระยะห่างกันไว้ ก็จะอาจจะช่วยให้พวกเราผ่านพ้นสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไปด้วยกันได้และหวังว่าอีกไม่นานนี้เราก็จะผ่านพ้นสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
ในสถานการณ์แบบนี้นะครับที่ประเทศไทยหรือประชาชนชาวโลกนั้นไม่เคยเจอมาก่อนนะครับอยู่บ้านหยุดแพร่เชื้อนะฮะหยุดออกนอกบ้านหยุดเพื่อชาตินะครับเพื่อให้ชาติของเรานั้นปลอดภัยในทางตรงข้ามในส่วนที่คนนั้นอาจจะต้องมีธุระปะปังในการติดต่อประสานงานหรือว่ามีความคิดถึงมีความห่วงใยมีความเอื้ออาทรต่อบุพการีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเดี๋ยวนี้ช่องทางต่างๆมีมากมายเหลือเกินนะครับในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะ Instagram นะครับในเรื่องของการโทรศัพท์ไป Twitter ต่างๆนี้เราจะสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับคนที่เรารักสุดท้ายนี้ผมหวังว่าประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศนะครับมีมาตรการต่างๆออกมาของรัฐบาลนะฮะสิ่งต่างๆที่เราทำมาผมว่าโรคร้ายต่างๆเราจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและเชื่อมั่นและมั่นใจในกระบวนการต่างๆที่ออกมาความรักความสามัคคีเท่านั้นแหละครับที่จะทำให้คนไทยนั้นผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปได้ครับสำคัญที่สุดนะครับอยู่บ้านห้ามเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับเราจะสู้โควิดได้และเราจะผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปด้วยกันครับ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ